สวัสดีครับ ลูกอีสานหลานยาโมครับ ผมตู่ชัตเตอร์ Channel ครับผม <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้ทำงานครับผม <laughs> คือเก่า วันนี้ก็พากันเลยครับครับแม่บ้านครับ วันนี้ เหมือนเดิมครับยกยอ <laughs> ไม่รู้ว่าวันนี้จะประสบผลสำเร็จไหมครับวันนี้ ได้หาเงินนะครับ ช่วงนี้ ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีเท่าไรครับ ถึงจะเป็นวันธรรมดาครับ โอ้ยหมดกัดแกเอ้ยแม่ใหญ่ <laughs> มายืนข่างมดแดงซ้าย <laughs> ครับผมก็ พาเขามานะครับ เหมือนเดิมมาแหละ จะกี่ได้หรือไม่ได้วันนี้ก็ อ่ะมาต่างว่ามาเล่นๆแล้วมาดูครับผมเขาว่าน้ำแห้งเขาว่าได้ปลาหลายก็เลยพามาหยุดวันหนึ่งครับพรุ่งนี้อาจจะไม่หยุดหรอกครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็อาจจะมีคนอาจจะมีคนท่องเที่ยวอยู่ ก็เลยโอ้ยก้มหน่อยนะครับก้มนี่ไม่ใช่ก้มอะไรนะครับเกาขา หมดกัด ว้ามายืนข่างหมดพอดีแม่ใหญ่เลยเดี๋ยวถอยจักหน่อยกันครับผม ครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าจะ ได้ถึงไหมวันนี้วันนี้กาจะอยู่ถึงเย็นถึงค่ำหมดแล้ววันนี้ครับเพราะว่าไม่ได้ไปไหนไม่มีธุระหรอกครับผม ก็เดี๋ยวตามผมมานะครับ หมดกัด <laughs> ไปเกาขาก่อน ได้ยินแต่เสียงครับ อยู่ตรงไหนเนาะเนี่ย นี่ครับนี่ตามคลองไปเลยครับนี่ตามทางครับนี่ นี่เป็นเลือกสวนไร่นาครับของชาวบ้านครับ เขาปลูกกันเลยครับมะเขือครับผม โอ้นี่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 เซียนเนี่ยเลยครับเซียน
ยกยาก
<laughs> เฮ้ย บ่นลงง่ายๆก็ไม่ลงเนาะ
ลงแล้วมันไม่โดนเลยย้ายมาเมื่อกี้
เนี่ย เข้าไหมล่ะ
ปลาหมอ
ปลาหมอนั่น มีปลาทุกชนิดตัวเนี่ย มีทั้งปลาหมอมีทั้งปลานิลปลาช่อน เอา เป็นไงเป็นไง สถานการณ์ โอ้ย ปลาหมอเลยครับติดเนี่ยมีแต่ปลาหมอเลยครับติดเนี่ย
เนี่ยติดโดดไปแล้วนะ
อืม ปลาหมอตัวประมาณสักสองนิ้วแล้วเนี่ย สองนิ้วเนี่ย
ปลาหมอปลาขาว
อืม
ออกไปก่อน
ตัวขาว เอาหมดแล้วเนาะ ปลาหมอก็เอา
น้ำท่วม
ตอนนี้น้ำก็ <coughs> น้ำลดลงไหมเนี่ย
ลดลง
น้ำลด นะ
เดี๋ยวไปยืนที่หมอๆกัน
ปลาปลาปลา นี่ หนีคนหนึ่งครับเนี่ย แม่ค้าแจวฮ้อนแล้วก็เสียนฝีมือเลยเนี่ยครับเนี่ย เนี่ยแจวฮ้อนครับเนี่ย มืออาชีพเลยครับ
ไว้
จ้ะตอนนี้ย้ายที่กันครับเนี่ย
ยายที่
<laughs> ก็ อ่ะตามครับตามไปดูครับ ฝั่งนู้นก็ลงดีอยู่ครับเนี่ยฝั่งนู้นแต่ว่าเขาพากันมาฝั่งนี้
การ
เขาพากันมาฝั่งนี้กันก็เลย มันที่ลงมันเชิงยากหน่อยครับมันเป็นต้นไม้ต้นตะป่าต้นมะขาม ต้นพุทรา ต้นมะขามครับ อันนี้ทางเขาก็ไปนู่นแหละครับ ออกไปทาง ปราสาทหินนะวัดพนมวัน แล้วก็ไปวัดสมานมิตรนะครับของอาจารย์จรูนนะครับผมอาจารย์จรูนเกจิอาจารย์ครับชื่อดังอีกคนหนึ่งในโคราชนู่นนะครับออกไปนู่นแล้วก็ทะลุไปนู่นนะครับไปทะลุไปถนนเส้นไปขอนแก่นนะครับ นู่นอีกคนหนึ่งครับอยู่ริบๆแต่ละ เดี๋ยวตามไปดูนู่นไปลงนู่นน่ะไปลงนู่นน่ะ นี่นี่นี่หัวมุมนี่ลงมานู่น
เดี๋ยวถุงปลาก่อนถุงปลาอยู่นี่
นี่ เอามาตั้งก่อนเถอะ ตั้งค่อยเดินกลับไปเอาจ้ะ
ลงยากไหม
ไม่ยากหรอกนี่การมันลงไปนี่แหละ เห็น <coughs> โอ้ทางลงดู นู่นนะครับ กาญจนาขาลุย <laughs> เจการเจการ โอ้นั่นครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ นี่ ลงไปนี่รถเจ้า
ไป
นะ แต่เราขามมาหัวมุมหน่อย
ก็นี่เราก็ข้ามไปนี่เด่น ลงไปตรงนี้เลยเนี่ย
โอ้โห
ลงไปนะ
สามเส้นบนเหลือเลย
ถอดรองเท้า
ถอด
สามเส้น
ก่อน
เกือบไว้
เป็นหินนั่น
เนี่ยไปยืนตรงตอไม้พอดีเนี่ย นะเดินข้ามไปนั่นน้ำ
แต่มันตื้น
เออ
ตื้นเด้อ
มานี่ลงมา
ก็เดินข้ามไปนู่นนะ
หาหัวมุมใหม่คอยเสียบไว้เต้เด้นั่น
เออ
มันเป็นร่องพอดีเลยนั่นเบียงเบียงโยกไปกิ่งใหม่
แต่แต่ที่เบียงไปทางไหนเหรอ ได้หมดเด้อทางนี้
ได้หมดแล้วที่
อืม
เนี่ย
ลงไปอีกวะ
ทะเลไว้
โอ้ย
โอ้ไปเอากระชั้นโยนให้เราดูทั้งหมดน่ะนะอันนั้นเอาไว้หันหรอก เดี๋ยวเรามาใส่ปลาเนี่ย
เออเออเดี๋ยวเดินไป
เอาคลิปก่อน เย็บปลาออกก่อนลูกพี่
ไงใส่ดู ยกดูดู โอ้คือดูอยู่ด้วยนี่นี่ครับเจการสายลุย สายาเขาครับเจการสายลุย ลุยอย่างเดียวครับ อืม เรื่องปลาเรื่องหาเห็ดนี่ลุยอย่างเดียวเรื่องเงินเนี่ย หนีเลยครับวิ่งหนีเลยครับ <laughs> เรื่องหาเงินนี่วิ่งหนีเลยครับเจการนี่กลัว แต่เรื่องหาปลาหาเห็ดนี่ เรื่องหาปลาหาเห็ดนี่ สู่ตาย
ธรรมดา
<laughs> อันนู้นเจจอย
มาก
อันนี้เจจอยแจวฮ้อน อ่าอันนี้เจการขายลุย
นี่คอยแก้วห้อง
วันนี้มาสองคนโอ้หนูได้แล้วครับ ได้แล้วได้แล้ว
ลึกเนาะรอดย่อเนาะขนาดสามเส้นเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนเอาย่อทีลงใช่ไหม ว้าว้าอุ้ย ว่า
อู้คอกงัวครับ คอกงัว ไม่ใช่งัวเลี้ยงธรรมดาเลยครับงัวงัวขึ้นเขียง <laughs> เมื่อกี้ก็ซื้อมาจากร้านเขานี่แหละครับให้ต้ม
อุ้ยเตะขาไปแล้ว
อะไรเจ๊ขา
อืม
ปลาหมอนี่นะ
เขาท่อนี่แล้วมันเข่าท่อนี่
เหรอ เดี๋ยวก็ออกมาแล้ว
พอได้ที่มือสามมือสองมือที่กัน
นะ อืม เดี๋ยวก็ออกมา นี่คลองก็ยาวไปนู่นครับออกนู่นแหละครับจักรลาดนู่นครับ ออกน้ำมูลนู่นนะครับ ออกน้ำมูล ทะลุไปนู่นแล้วครับไปถึงน้ำมูลเลย อันนี้ก็ขึ้นไปนู่นแล้วครับ ทางที่ตะวันออกย้อนแสงไปนี่ไปนู่นลำตะคองนู่นนะครับ ต่อกันไปเรื่อยๆตามเป็นทอดๆ
เออเธอไปอีกบลึกโดก นั่นแหละเบียงย่อไปทางอันไม่แหงอ่ะเออ เพราะมันมันไหลผ่านไปหันน่ะ
น้ำตื้นตัวนั้น
เมื่อกี้มาบนเหลือ
นะ
ย่อใหญ่มัน คุณน่ะ พ่วงป่าทั้งนั้นด้วยน่ะ ย่อใหญ่มาเต็มลำเลย
มันต้องเจอยอฉันยอสิบสองศอก
อืม
มันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างแล้วเป็นธรรมดา ปลา
ดูมือเมืองพ่อ
มันก็ขึ้นดีอยู่แล้วจุบจับจุบจับจุบจับอยู่
โอ้ยกล้าผ่านตัวหนาวอ่ะ รัดรัดรัด ทำ ทำไมอ่ะ
อืม
นี่ยังมากี่จอย
ยังไม่ได้ที่เลยครับ
อืมขนาดนี้ บัวจักบาท เออ ตาย่านกล้องเนาะเนาะ
อ้าว
อืมตาย่านกล้องเนี่ย
<laughs>
บ่ถูกดีหรือยัง บาทสามบาทสี่ ขนาดนี้ไปต้อนหน้าเท่ๆ
อ่า
ปลาหมอ
นิ่มหน่อย นิ่มจอย ครับ อืม
<laughs> ฟาวแล้วครับ <laughs> นุ่นกับฟาว <coughs> ปลาตื่นกล้องเขาว่า <laughs> เหมือนเขาว่าเขาจะไล่กล้องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็เขา มันเขาทุกบาททุกสตางค์ก็มัน ได้ไงมันก็ต้องไปเรื่อยๆด้วยเนาะ
เอาแล้วนี่
นั่น เขาบอกว่าเขาแล้วเขาป่ะ
<laughs> รุด
<laughs> ว่า ปลาหมอตัวนั้น โอ้ปลาหมอเยอะเนาะ
มันนี่ปลาหมอเล่นน้ำเว้ย
เออ
ปลาหมอปลา
ไอ้จุ๊บจับจุ๊บจับนี่ปลาหมอซะหรอวะ ปลาหมอเล่นน้ำวะมันนี่จุ๊บจับจุ๊บจับเนี่ย
คุณหมอโควิด
มูนู่นนะครับ
ไปแล้ว
นั่นหัวโยนครับมีปลาช่อนแน่นอนครับเนี่ย ขึ้นแบบนี้ครับ
ไปแล้ว
ทุกวันนี่เขามาเขาได้กันด้วยเขาว่าครับ <laughs> บอกกล้องมาเนี่ย ปลาตื่นกล้องเลยปลาไม่อยากเขากล้องแล้ววะ สงสัย ปลาไม่อยากเขากล้อง
อืม
นู่น ปลาหมอใหญ่ปลาหมอใหญ่
ขาดคู่ขาประมวลได้เลย เออ
ต่อไปไหนแล้ววะเนี่ย
บ่ได้เอาเล่ามาแม่เขา
อืม
ผมว่า
นั่นปลาช่อนตัวนั้น ไผ่น้ำปลาช่อน
ตัวใหญ่อ่ะ
อืม
ทับหัวมึงด้วย ทับตรง
แม่ถ้าเป็นยอสิบสองศอกคือจะเขาท่านะ
โย้ยเขียวมันอยู่มันมันตื้นนั่นน่ะ อืม หัวกล้อง เออนั่นแหละนั่นแหละไปอีก เออแจมนั่นแหละ เอียงทางมัน เออ ใจเย็นๆว้าว้า